สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ ต้นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับผมที่ผมปลูกไว้สำหรับกินยอดนะครับผมในสวนนั่นเองนะครับผม ต้นนี้นี่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่นะครับผม ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นพิลังกาสานะครับผม ต้นพิลังกาสาเนี่ย เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ กินยอดนะครับผม เดี๋ยวผมจะเด็ดให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยนะครับเป็นช่วงตรงนี้นะครับที่เขากินนะครับผมจะลองเด็ดมาชิมให้เพื่อนๆ เราจะบอกเพื่อนๆนะครับว่ารสชาติเป็นไง เปรี้ยวนะครับแล้วก็ตามด้วยรสฝาดนิดๆนะครับ คล้ายๆแต้วนะครับผม ที่เรากินได้นะครับเพื่อสังเกตดูนะครับต้นไม้เรากินได้เวลาเราเด็ดออกมาเนี่ยนะครับเขาจะไม่มียางที่ยอดนะครับผม ก็จะกินได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นผักแหนมอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับเนี่ย รสชาติดีอยู่เหมือนกันแต่ อาจจะไม่ได้มีกลิ่นหอมอะไรนะครับ อาจจะไม่เหมือนมะตูมแขกแต่ถ้าเกิด เรามีติดไว้นะครับช่วงที่ต้นนู้นยังไม่ออกยอดต้นนี้ยังไม่ออกยอดนะครับเราก็สามารถสลับกันกินได้ไปเรื่อยๆนะครับผม หรือเบื่อรสชาติของต้นนู้นนะครับเปลี่ยนมากินรสชาติของต้นนี้บ้างนะครับ ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับผม นี่นะครับก็ มีผมปลูกไว้ไม่เยอะครับปลูกไว้แค่หนึ่งต้นเองเพราะว่า มันก็ ไม่ได้กินบ่อยขนาดนั้นนะครับผมจะกินที่เป็นมะตูมแขกบ่อยกว่านะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับมันขึ้นง่ายนะครับผมปลูกไว้ตั้งแต่เล็กๆนะครับตอนนี้ต้นข้างล่างนะครับต้นใหญ่แล้วนะครับ เทียบกับนิ้วมือนะครับต้นใหญ่แล้วนะครับกอใหญ่แล้วนะครับเนี่ยนะครับกอใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็เขาก็มีติดเม็ดเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ไม่มีนะครับ แต่ที่จะให้เพื่อนๆเห็นก็คือที่ว่าติดเม็ดก็คือนี่นะครับเขาก็มีต้นใหม่ขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ เป็นต้นพิลังกาสาเหมือนกันนะครับผม ก็ขึ้นอยู่ข้างๆกันนี่เองนะครับ ก็ถ้าเกิดเพาะจริงๆก็น่าจะขึ้นไม่ยากนะครับผม ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอีกไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่แนะนำให้เพื่อนๆปลูกเหมือนกันนะครับ คือมันใช้พื้นที่ไม่เยอะครับตรงนี้ที่ปลูกต้นนี้นี่ ประมาณสักแค่ 1-2 ตารางเมตรเองนะครับเนี่ยครับต้นก็สูง แล้วก็สังเกตดูไม่เคยผลัดใบเลยนะครับไม่รู้เป็นเพราะว่าต้นนี้อยู่ในร่มหรือเปล่านะครับมันอยู่ใต้ต้นมะตูมแขกแล้วก็มะม่วงด้วยนะครับผมแต่ก็มียอดให้กินอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้อีกชนิดนึงนะครับผม ราคาต้นก็ไม่แพงนะครับซื้อก็ผมซื้อตอนนั้นต้นละ 30-40 บาทนะครับต้นเล็กๆนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูยอดกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ยอดสวยน่ากิน อันนี้เป็นช่อดอกเล็กๆนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะติดลูกนะครับผม ก็จะติดลูกมานะครับ แล้วก็ เป็นต้นเล็กๆที่ผมให้เพื่อนๆดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แตกยอดไปถึงข้างล่างนะครับผม ปลูกครั้งเดียวก็ลืมไปเลยครับ ก็ กินยอดได้เรื่อยๆ นะครับ กินผักพื้นบ้านอย่างนี้ครับมันจะทำให้เราเนี่ย มีภูมิต้านทานโรคนะครับ เพราะเราไม่ได้กินผักแค่รสจืดอย่างเดียวนะครับ เรากินผักหลายรสชาตินะครับ นี่นะครับผม ก็ยังไงก็ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกด ติดตามนะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เผื่อมีอะไรอัปเดตใหม่ๆ ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกันอีกนะครับผม ตอนนี้เป็นคิวของพิลังกาสานะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามสวัสดีครับ